สองแถว เมื่อกี้ซื้อบัตร15 บาท เต็มนะ มีสองแถวครับ
ข้างก่อนชิดในนะครับไม่ขวางคนหลังนะข้างก่อนชิดในครับเชิญเลยครับ
เป็นสองแถว
ก็นั่นก็ได้ดอก กางเกงขายาว แล้วใส่ขายาวเลย มันหอน
สองแถว
ไม่
ตอนนี้8:30คน ข้ามมาเที่ยวกันเยอะแล้วเนี่ย สมัยก่อนมาเมื่อ10 ปีที่แล้วคนไม่ค่อยมีทะเลสวยมาก ตอนนี้คนนิยมมาเที่ยวกันเยอะมากเลย ยิ่งวันหยุดเนี่ยคนเต็มเลยอะ ซื้อบัตร15 บาทนะครับ แล้วขึ้นรถสองแถวได้เลย แล้วมีคนเก็บ บัตรตรงนู้นนะ รถสองแถวก็มีหลายคันเลยเนี่ย เต็มหมดเลย บรรยากาศ คนมาเที่ยวกัน
ต้องมีเหมือนกัน
แดด8:45 นาทีแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แป๊บเดียวประมาณ สัก500 เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารเขานะ ร้านขายอาหารขายของ ถึงแล้วครับ ลง รถสองแถวก็มีประมาณสัก 6-7 คันนะ คนรีวิว ตรงนี้เป็นร้านอาหารเขาเนี่ย ร้านขายของร้านขายอาหารร้านขายเครื่องดื่ม ร้านส้มตำร้าน ต่างๆร้านขายน้ำแข็งใส ไปหานะ 8:45โอเค แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ดีจัง แต่ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บรรยากาศ ทางเข้า จุดไอหาดน้ำใสมาถ่ายรูปกันฮะ มีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวพาไปรีวิวบ้านพักเขาโหคน บรรยากาศวันหยุดคนจะมาเที่ยวกันเยอะมาก ลงทางนี้แล้วกัน ร้านสวัสดิการชมรมนัก ทำลายใต้น้ำจู่โจม บรรยากาศนะครับ น่าจะเป็นหาด ของสัตหีบที่คนมาเที่ยวเยอะมากเลยฮะ พอๆกับไอ้หาดนางรองนางรำเลย ดีจังว่าสมัยก่อนมาไม่มีตรงที่บังแดดตรงนี้ก็ทำ นี่ก็มีไอ้ป้อม ทหารนี่ก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับตรงนี้ก็มีป้อมทหาร ไปรีวิวดูให้ดูบ้านพักนะครับ เป็นหาดที่บ้านพักสวยมาก สึกข้างหน้าประมาณสัก2,500ถึง3,500 3,000 กว่า รีวิวบ้านพักให้ดูบ้านพัก บ้านพักเขาเนี่ยฮะ ตอนมาครั้งนี้แล้วก็ตรงนี้เขายังไม่สร้างเลยบ้านพักใหม่ ตอนนี้ก็ทำใหม่อะ ดูจากเพจราคาประมาณสัก ช่วง 2,500 ถึง 3,500 นะฮะ ประมาณนี้เนี่ย ประมาณ10 หลังมั้ง กี่หลังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 หลัง ถึง14 หลังตรงนั้นนะฮะ14 หลัง บ้านพัก เดี๋ยวพาไปดูรีวิวบ้านพักไอ้ด้านไอ้ อันเก่านะฮะอยู่ด้านหลังอีกที่หนึ่ง บ้านพักอันเก่า นี่ก็จะเป็นสีๆต่างๆเนี่ยฮะ มีมะละกอด้วยมะละกอ นะฮะจะเป็นบ้านสีๆฮะเนี่ย อ๋อมีบ้านตรงสองชั้นตรงนั้นเลย สองชั้น โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่หาดน้ำใสนี่แนะนำมาเที่ยวครับ